สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet พบกับ Bandan Amulet อีกเช่นเคยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการทวงหนี้ ซึ่งแอดมินก็เคยได้นำมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ว่าเรื่องเงินเรื่องทองมักไม่เข้าใครออกใคร ตกลงไม่ได้ก็จบด้วยการทำร้ายเข่นฆ่า หมายเอาชีวิตกันก็มีมานักต่อนักแล้วนะครับ ความโชคดีก็ไม่ได้มีเห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่รอดมาได้บ้างก็ด้วยพุทธคุณของวัตถุมงคลที่ได้ห้อยบูชาติดตัว หลังเรื่องราวที่ Bandan Amulet จะนำมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ พ่อค้าทวงหนี้เจอชักปืนยิงโชคช่วยกระสุนไม่ออกเชื่อบารมีของขลังที่ห้อยคอช่วยชีวิตไว้ เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มีเหตุทะเลาะวิวาทใช้อาวุธปืนยิงกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าโรงเรียนวัดป่าโคหมู่ที่เจ็ด ตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บาดเจ็บคือว่าที่ร้อยตรีธนพัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปีณขณะนั้น มีบาดแผลได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเป็นรอยขีดข่วนและฟกช้ำอยู่ในอาการตกใจมีรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่หน้าโรงเรียนของนักศึกษาฝึกสอนของโรงเรียนได้รับความเสียหายถูกกระสุนปืนจนยางรถด้านหน้าแตก ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นคู่กรณีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ทราบชื่อนายสมศักดิ์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณขาข้างขวาเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามไปควบคุมตัว จากการสอบสวนว่าที่ร้อยตรีธนพัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปี ตนเองมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายครกสินค้าโอท็อป ก่อนเกิดเหตุตนเองได้เดินทางมาพบนายสมศักดิ์ที่หน้าโรงเรียนเพื่อทวงถามเงินค่าสินไหมจากนายสมศักดิ์ ซึ่งเป็นเงินค่าสินไหมจากคำสั่งศาลที่มีการฟ้องร้องในคดีฟ้องหย่า ให้ชดใช้เป็นจำนวนเงินถึง สามแสน บาท มีการต่อรองจนเหลือแสนบาทให้ผ่อนชำระเดือนละ สองพัน บาท ต่อมานายสมศักดิ์ไม่ยอมจ่ายมาเป็นเวลาสองเดือนตนเองจึงได้เดินทางมาทวงถาม หลังทราบว่านายสมศักดิ์ขับรถตู้รับจ้างรับส่งนักเรียน เมื่อทวงเงินกับนายสมศักดิ์แต่นายสมศักดิ์กลับบอกว่ามึงไม่จบใช่ไหมให้รอเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ จากนั้นนายสมศักดิ์ได้ขับรถออกไปแล้วกลับเข้ามา นายสมศักดิ์ได้เปิดประตูรถยนต์ตนคิดว่าจะหยิบเงินเอามาให้แต่กลับเอาอาวุธปืนลูกซองยาวออกมาขึ้นลำยิงใส่ตนทันทีแต่ยิงไม่ออก ตนเองจึงตัดสินใจเข้าไปแย่งอาวุธปืนจับปลายอาวุธปืนนายสมศักดิ์พยายามขึ้นลำอีกครั้งจึงเข้าไปกอดปล้ำและร้องให้คนมาช่วยจนอาวุธปืนตกกระแทกพื้นกระสุนปืนลั่นไปถูกรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่จนยางแตก เกิดการชกต่อยกันจนเจ้าหน้าที่รอปภของโรงเรียนมาช่วยหยิบอาวุธปืนหนีออกไป มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้ตนเชื่อว่าอาวุธปืนลูกซองที่ยิงไม่ออก เพราะบารมีของกระดูกพ่อแม่ และแร่เขาควายที่คล้องคอเอาไว้ช่วยคุ้มครองให้รอดในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง วันนี้ Bandan Amulet ก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ